สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจีนก็มาขายของอยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง ที่หนองหินจังหวัดเลยพี่ละพี่น้อง เอ้ย อยู่ร้านคลินิกมือถือ คุณเก๋คุณจ่อยพี่ละ ยายจีนมาอยู่เป็นหมู่ ลูกตั้งแต่ปีใหม่พุ่นนะเอาของมาขายนำพี่น้องพุ่น ร้านค้าน้อยยายจีน อยู่หน้าร้าน ขายต้นไม้มงคลพร้อมพี่น้องไม้ฟอกอากาศ ไม้ฟอกอากาศไม้มงคลพุ่นนะ ขายทุกอย่างที่มียายกินขายข้าวขายข้าวกำข้าวขาวข้าวเจ้าข้าวเหนียว ปลาแดกปลาร้า แก้วบองพริกผงข้าวคั่วพี่น้อง บักนาว บักนาวบักท่าน อยู่ร้านคลินิกมือถือหนองหินเท่านี้แหละพี่น้อง ลูกค้าก็ กำลังเข้ามาซื้อโทรศัพท์คลินิกมือถือขอบคุณหลายๆ ที่มาบริการ ขอบคุณหลายๆค่ะ